จะทำยังไงให้ให้ตัวโลโก้มันอยู่กับสินค้าของเราไปด้วย เพราะวันหนึ่งเนี่ยเวลาลูกค้าคิดถึงก็ต้องคิดถึงเรานะครับ โลโก้การออกแบบครับก็ต้องออกแบบให้มันดีด้วยนะครับ มันมีหลักเกณฑ์หลักการง่ายๆเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะเขาเรียกว่าทำ golden ratio นะครับในการออกแบบตัวโลโก้ให้มันดูแล้วเฮ้ยน่าดึงดูดนะฮะตัวอย่างนะครับ เนี่ยมันเนี้ยเนี่ยตัว ratio อย่างเงี้ยนะครับ ขณะเดียวกันครับโลโก้แบบไทยๆก็จะเอาศาสตร์ของ หลักฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ใช้สี ใช้สีก็มาเกี่ยวข้องด้วยยกตัวอย่างเช่นนะครับธาตุดินนะครับสีที่ควรใช้ก็คือเป็นสีน้ำตาลนะสีเหลืองสีสีเหลืองสีครีมสีเหลืองอ่อนช่วยส่งเสริมเรื่องของความ มั่นคงความอะไรครับ หนักแน่น เออมีดินมีดินมันหนักแน่นนะครับธาตุน้ำครับโลโก้คนมีสีน้ำเงินนะสีฟ้าสีดำนะช่วยส่งเสริมเรื่องอะไรครับเรื่องการปรับตัวเรื่องการเจรจาเรื่องการติดต่อสื่อสาร นะครับ ธาตุอะไรครับธาตุทองครับเป็นสีทองสีเงินสีเทาช่วยเรื่องอะไรครับช่วยตัดสินใจช่วยเรื่องความเด็ดขาดและก็เรื่องของอำนาจธาตุไฟครับก็จะเป็นสีแดงสีส้มสีม่วงสีชมพูช่วยเรื่องของพลังงานนะครับความกระตือรือร้นและสุดท้ายก็คือธาตุไม้อันนี้เป็นองค์ประกอบนะครับในการที่จะมาออกแบบ ตัวโลโก้นี่แบบไทยๆนะแบบไทยๆนะครับ แล้วถามว่า มันโอเคไหม ในการที่จะใช้หลักพวกนี้เข้ามาใช้ เราเชื่อไหม เชื่อไหมครับคุณพี่ อาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับผมแนะนำให้ข้างหลังมีแบงค์หนึ่งครับยกตัวอย่างเลยสีเขียว ใช้ทั้งห้าธาตุเลยครับ อ่า มีต้นข้าวมีน้ำมีสี เข้า Google ไหมครับเคยเห็น Google ไหม อันนั้นก็ห้าธาตุเลยนะครับ ครบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทใหญ่ๆเขายังเชื่อเลยเราเชื่อดีไหม <laughs> ไม่ต้องเชื่อผมนะบริษัทใหญ่ๆเขายังเชื่อเลยนะครับ ลองดูนะเสียหายไหม ไม่เสียหายนะนะครับลองดูนะนะครับ